กินข้าว กินเข่า
กินเข่า
ว่าอย่างนั้น ว่าสั้น
ว่าสั้น
กลางวัน กลางเวน
กลางเวน
โง่มาก ปึกหลาย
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 อาเป่า
ปึกหลาย
ไม่ใช่อาเป่า
ปึกหลาย
ปึกหลายอาเป่า ฉันเอาศัพท์ที่ใช้ประจำปึกหลายเนี่ยใช้กันทุกวันหรือไงอ่ะ เฮ้ยช่างเถอะ เรียนอังกฤษจากเพลงได้เนี่ยมีเพลงไว้เรียนภาษาเหวยชุนไหมล่ะ
กรุณารอสักครู่
教教仔拍教背，教醒仔大姨來，大姨媽到咩餅？擔到油麻肉仔餅，邊個弟邊個妹，人人派個又行開。
<laughs> ใช้ได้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  <laughs> เป่าเอาอีกรอบคำละหนึ่งจุดห้านะ
ขออภัย คุณหนูกำลังเรียกอาเป่าด้วยความรีบเร่ง อาเป่าขอตัวก่อน
แล้วฉันจะทำยังไงล่ะ
เจ้านายฉลาดมากต้องรับมือได้แน่
โอ้โหประจบเป็นแล้วฉลาดขึ้นนะเนี่ย
望向天，加一點想像能飛。人獨有情感不似機器。